สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการดูดสีไว้ใช้ใน ibisPaint นะคะ ก็คือถ้าเราทำใหม่ๆ ถ้าเราใช้ ibisPaint ใหม่ๆ เราก็จะยังไม่รู้ว่าสีที่คนที่เขามาสอนกันใน YouTube หรือว่าในอะไรนะคะ อ่า เขามีสีไว้ใช้กันเยอะมาก แต่ทำไมของเราไม่มีเลย แล้วก็วิธีการทำยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ วิธีการง่ายๆก็คือให้เราไปหาแหล่งสีที่เราจะสามารถดาวน์โหลดได้นะคะ เช่น Facebook Twitter หรือว่า Pinterest นะคะ ที่เขาโพสต์ไว้ โพสต์รูปภาพไว้แจกสีนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้จะแนะนำที่ Pinterest นะคะ ก็คือจะดาวน์โหลดง่ายมากๆ แล้วก็มีสีให้เลือกเยอะมาก ก็เข้าไปที่แอป Pinterest ได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่ดาวน์โหลดแอปก็สามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ได้นะคะ แล้วก็ให้เรามากดที่ตัวแว่นขยายค้นหาตรงนี้ค่ะข้างล่าง แล้วก็พิมพ์คำว่าสีนะคะ หรือว่าถ้าใครจะเฉพาะเจาะจงไปเลยก็ได้ เช่น สีพาสเทล สีโทนดำ สีแดง สีดำ อะไรต่างๆ ได้เลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะลองพิมพ์คำว่าสีคำเดียวนะคะ แล้วก็กดค้นหา แล้วก็ถาดสีต่างๆก็จะขึ้นมานะคะ หลายๆโทนแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ แล้วก็ค้นหาดูนะ สมมุตินะคะ สมมุติว่าเราจะเอารูปภาพนี้ เราก็กดที่จุดสามจุดค่ะ แล้วก็เลือกที่ดาวน์โหลดรูปนะคะ ดาวน์โหลดรูปภาพแล้วนะคะ แล้วก็กดปิดแอปไปได้ไปได้เลย แล้วก็เข้าไปที่ ibisPaint นะคะ แล้วก็กดบวกสร้างภาพใบใหม่นะคะ แล้วก็ให้เรานำรูปภาพเข้ามานะคะ นำรูปภาพเข้ามาแล้วก็ไปหารูปที่ ที่เราเซฟมาเมื่อกี้นะคะ ก็คือรูปนี้ แล้วก็กดยกเลิกนะคะ จากนั้นวิธีการที่จะเอาสีต่างๆในนี้มาใช้ยังไงก็คือให้กดตรงพู่กันค่ะ แล้วเลือกดูสีนะคะ ดูสีเสร็จแล้วจากนั้นให้เราขยาย เราจะเอาสีไหนเราก็สมมุตินะคะว่าจะเอาตรงนี้ให้ให้เราเอามือไปจิ้มตรงนั้นได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ สีมันก็จะขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตรงนี้แล้ว เราก็กดที่ตรงสีตรงนี้ แล้วให้เราลากมันจะมีช่องที่หนึ่งช่องที่สองนะคะ เราสามารถกดช่องไหนก็ได้เลย แล้วก็กดค้างไว้แล้วก็ลากลงมานะคะ ลากลงมาตรงพื้นที่ว่างนะคะ จะวางตรงไหนก็ได้ แนะนำก็ก็แนะนำให้แบบว่าวางเรียงๆกันไปเลยก็ได้ค่ะ แบบนี้ อ่า แล้วก็ต่อไปเราจะเอาสีใหม่แล้วก็กดที่พู่กันแล้วก็เลือกดูสีเหมือนเดิมนะคะ อ่า แล้วก็จะดูดไป แล้วก็ขยายดูด้วยนะคะ ค่อยจะดูดง่ายได้ง่าย เอาสีนี้ อ่า ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็กดค้างไว้แล้วก็ลากลงมา ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้เขาก็จะไม่ได้สิ้นสุดเลยนะคะ เราก็สามารถแบบเลื่อนลงมาได้ตลอดเลย เขาก็จะเลื่อนให้เราเองตรงสีตรงนี้นะคะ แล้วก็วิธีจะลบสีออก ถ้าเราไม่ชอบสีนี้หรือว่ามันซ้ำกันแล้วนะคะ เราก็สามารถกดที่กดค้างไว้นะคะ ตรงสีนี้ แล้วก็กดเลือกลบนะคะ แบบนี้ก็จะหายไปแล้ว ถ้าจะเอากลับมาใหม่ก็ลากลงมา แบบนี้นะคะ วิธีการทำก็มีเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูนะคะ แล้วก็จะได้มีสีไว้ใช้ใน ibisPaint เยอะๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ